สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มศิรินทร์พากินแซ่บครับวันนี้ผมได้ ตำเล็บมือนางครับวันนี้ มาครับมาครับ มาแซ่บๆด้วยกันครับ นี่ครับ โอ้ แดงเดือดครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มาแซ่บๆน้องกันครับ วันนี้ได้ตำเล็บมือนางครับโอ้แซ่บนัวเส้นเคยครับ นะครับ อืมนะสดน้ำก่อน อืม อืม เผ็ดได้ใจ นะครับ ทำได้ อืม สีลาวครับ โอ้ โหจวดจัด ผักกงผักแก้มไม่มีอะไรครับมากครับ มีมะระแล้วก็ซีลาวผักสลัด แตงกวามะเขือครับอันนี้ครับ มะระ อืม แซ่บมาก โอ้ อืมขาใหญ่ๆอวบเลยครับเนี่ย อืมนะ ครับ อืม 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 แซ่บนัวเช่นเคยอ่า อืม กรุบกรุบนะ อืม แรงเดือดมากเลย <laughs> อืม ลูกเงียวครับ บวบงู ขมอำลำ อืมโอ้ แซ่บหลายครับ อร่อยมากๆเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ